สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับผม ทีมงานของช่อง Modern Law Academy Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา เจ็ดสิบแปด ถึงมาตรา แปดสิบเอ็ด เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เจ็ดสิบแปด มาตรา เจ็ดสิบแปด บัญญัติไว้ว่า การก่อตั้งสมาคมเพื่อกระทำการใดๆอันมีลักษณะต่อเนื่องร่วมกัน และมิใช่เป็นการหากำไรหรือรายได้มาแบ่งปันกัน ต้องมีข้อบังคับ และจดทะเบียนตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เจ็ดสิบแปด บัญญัติความหมายของสมาคมไว้ว่า การก่อตั้งสมาคมเพื่อกระทำการใดๆอันมีลักษณะต่อเนื่องร่วมกัน และไม่ใช่เป็นการหากำไรหรือรายได้มาแบ่งปันกัน ต้องมีข้อบังคับและจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ แสดงให้เห็นว่าการก่อตั้งสมาคมจะมีลักษณะได้แก่ หนึ่ง เป็นการรวมตัวของกลุ่มบุคคล สอง เพื่อกระทำการใดๆเป็นการต่อเนื่อง ไม่ใช่ทำกันเพียงชั่วคราวแล้วก็เลิกไป สาม เป็นแนวทางปฏิบัติ สี่ ต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เจ็ดสิบเก้า มาตรา เจ็ดสิบเก้า บัญญัติไว้ว่า ข้อบังคับของสมาคมอย่างน้อยต้องมีรายการดังต่อไปนี้ อนุหนึ่ง ชื่อสมาคม อนุสอง วัตถุประสงค์ของสมาคม อนุสาม ที่ตั้งสำนักงานใหญ่ และที่ตั้งสำนักงานสาขาทั้งปวง อนุสี่ วิธีรับสมาชิก และการขาดจากสมาชิกภาพ อนุห้า อัตราค่าบำรุง อนุหก ข้อกำหนดเกี่ยวกับคณะกรรมการของสมาคม ได้แก่ จำนวนกรรมการ การตั้งกรรมการ วาระการดำรงตำแหน่งของกรรมการ การพ้นจากตำแหน่งของกรรมการ และการประชุมของคณะกรรมการ อนุเจ็ด ข้อกำหนดเกี่ยวกับการจัดการสมาคม การบัญชี และทรัพย์สินของสมาคม อนุแปด ข้อกำหนดเกี่ยวกับการประชุมใหญ่ มาตรา เจ็ดสิบเก้า นี้เป็นรายการในข้อบังคับสมาคม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดสิบ มาตรา แปดสิบ บัญญัติไว้ว่า สมาคมต้องใช้ชื่อซึ่งมีคำว่าสมาคมประกอบกับชื่อของสมาคม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดสิบเอ็ด มาตรา แปดสิบเอ็ด บัญญัติไว้ว่า การขอจดทะเบียนสมาคมนั้น ให้ผู้จะเป็นสมาชิกของสมาคมจำนวนไม่น้อยกว่าสามคน ร่วมกันยื่นคำขอเป็นหนังสือต่อนายทะเบียนแห่งท้องที่ที่สำนักงานใหญ่ของสมาคมจะตั้งขึ้น พร้อมกับแนบข้อบังคับของสมาคม รายชื่อ ที่อยู่ และอาชีพของผู้จะเป็นสมาชิกไม่น้อยกว่า สิบ คน และรายชื่อ ที่อยู่ และอาชีพของผู้จะเป็นกรรมการของสมาคมมากับคำขอด้วย มาตรา แปดสิบเอ็ด นี้เป็นการขอจดทะเบียนของสมาคม วันนี้กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ